อาหารว่างอันนี้คือเขาเรียกเลยนะคะ
อย่าเพิ่งครับ เป็นดินเนอร์ก่อน
อ่ะมื้อเย็นก่อนได้มื้อเย็น
อ๋อนี่ เอามื้อเย็น
เอามื้อเย็นก่อน
มื้อเย็นก็ได้
ก่อนก็ได้ค่ะ
มื้อเย็นอันนี้ครับ
มื้อเย็น
อ่าไม่ยังก่อนก็ได้
เป็นสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ Chili Point the Sky
Chili pie
ใช่ค่ะหรือสปาเกตตี้
หรือ
ball
พริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้านั่นเองค่ะ สังเกตพริกค่ะชี้ขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ
ชี้ฟ้าครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตั้งฉากกับพื้นโลกนะฮะชี้
ดูแล้วมีรอยยิ้ม
ใช่ค่ะ
ขึ้นสู่
ด้วยนะฮะ
พริกชี้ฟ้าค่ะเห็นไหม
ท้องฟ้า
ค่ะ
คะ
อืมครับผม
นี่นะครับ
มีรอยบุ๋มของจมูกด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นนี่สสีม่วงเป็นผมอันนี้
อันนี้ก็จะเป็น Easy Go เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อิจฉาตาร้อนอันนี้เป็นปากยิ้ม
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
และอันนี้เป็นหูดหรืออะไร
คืออันนี้ไม่
อ่า
เนื้องอก
ไม่ไม่ได้อิจฉาตาร้อนแต่อย่างใดคือหมายถึงว่า
ลูกกระเดือก
อันนี้คือคือจะแนะนำว่าแบบว่าส
มันคือลูกกระเดือก
ลูกกระเดือกค่ะ
ปาเกตตี้อะไรที่เผ็ดร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
อ๋อ
อ๋อ
สปาเกตตี้มัน
มีลูกกระเดือก
สปาเกตตี้มันแบบเผ็ดร้อนแซ่บใช่ค่ะ
มื้อเย็นมันต้องร้อนแรงค่ะ
คืออันนี้อันนี้ไม่ได้
ใช่ใช่
Hot dinner
ไม่ได้แสดงถึงความอิจฉาริษยาแต่แบบแสดงถึงความลงตัวความแบบเผ็ดร้อนของสปาเกตตี้ของเขานั่นเอง
ใช
แล้วก็จะมีลูกชิ้น
่
มื้อเย็น
มาด้วยครับ จริง ๆถ้าเกิดว่า
มื้อเย็นมีอะไรอีกไหม
ไม่เย็นดีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้ค่ะอยากกินเยอะมื้อเย็นอ่ะ
มีแค่นี้ครับ
อ๋อไม่ยังมีแค่นี้
เดี๋ยวอ้วนครับ
แต่มือว่างนี่
แต่ ไอ้ไอ้มื้อก่อนนอนนี่โหด
แต่ที่เหลือนี่อะไรครับเนี่ย
มานี่มือว่าง
อันนี้อันนี้
อ๋อสองสองอย่างสองอย่าง
ค่ะ
อันนี้กินเล่นครับ อันนี้คือกินเล่น
อ่ะอาหารกินเล่นมื้อ
อันนี้ทานเล่นค่ะ
กินเล่นค่ะว่างๆค่ะชิลๆ
แซนด์วิชดาวกระจายครับ
แต่อันไหนก่อน
สบาย
อันนี้เหรอ
แซนด์วิชดาวกระจาย
แซนด์วิชดาวกระจายอ๋อ
แซนด์วิชดาวกระจ
ใช่แล้วแซนด์วิชดาว
นี่
าย
กระจาย
นี่ข้าง
น่
ค่ะ
บนนี่เป็นดาวนะครับ
า
ใช่
คุณผู้
ๆค่ะ
แล้วค่ะ
ชม
อยู่ในรวมเดียวกัน
หมูย่างพระราชาคืนนี้
ใช่แล้วค่ะแล้วในหมูย่างนะคะ
นี่
เราจะเอาชีสแล้วเราจะไปอบให้ชีสแบบ
นี่นี่พระราชาหรือปลาหมึกยักษ์ครับ
นี่พระราชาแก่แล้วมีหนวดค่ะ
นี่หนวดค่ะนี่หนวดค่ะ พระราชามีเคราค่ะ
เรา
อ๋อ
นี่ค่ะ
ข้างในจะเป็นชีสนะครับที่
ข้างในจะเป็น
โอ้โห
เราเอาไป
ชีสค่ะเอาไป
นี่
อุ่นให้ละลาย
อบค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเวฟออกมาซะแบบเยิ้มออกมาน่ารับประทาน
ใช่ค่ะ
ใช่น่ารับประทานมาก
อย่างยิ่ง
ใช่
ค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ชีสก็จะ
มือ
แต่แต่ว่าอันนี้อันนี้หลักๆเนี่ยเป็นอะไร
เป็นเกรียมนิดนึง
หมูย่างค่ะ
หมูย่างครับ
ย่าง
อ๋อเป็นหมูย่างของไอ้ตัวเบอร์เกอร์ข้าวเหนียว
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหมูย่างครับ แต่ว่าอันนี้เอามาจากไส้หมู
ใช่
อืม
แล้วก็เอาชีสเข้าไว้ตรงกลาง
แล้วแล้วแล้วข้าวเหนียวไปไหนอ่ะข้าวเหนียวนี่อ่า
ข้างในอยู่นี่ค่ะฉันไม่ทิ้งขว้างหรอกค่ะ
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วลาบเนี่ยแล้วข้าวเหนียวของลาบเนี่ย
ก็กินไปแล้วก็กินหมดแล้ว
ก็กินไปแล้วค่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยดูนี่ดิ
โน่นโน่นอยู่โน่นอยู่
อะไรกินไปแล้วอยู่ในท้องค่ะ
อยู่บนโต๊ะ
ผมว่าเปลี่ยนเป็นสนามมวยดีกว่าไหม
ค่ะ
อ่ะต่อมา
โอเคครับ
อ่ะง้อยง้อย
มื้อดึกค่ะ
ไหนครับ
มื้อก่อนนอน
อันนี้มือก่อนนอน
มื้อก่อนนอน
ไม่พี่
ข้าวต้ม
อันนี้มันขับแซนด์วิชไม่ใช่
ไม่มื้อก่อนนอนนี่
เอาเหรอ
ข้าวต้มสี่แพร่ง
เออข้าวต้มสี่แพ็ค
ข้าวต้มสีแพร่ง
อ๋ออันนี้ไม่ได้นำเสนอ
น่ากินมาก
ข้าวต้ม
และ
เลยพี่
สี่
และและนี่อะไร
อันนี้ไม่ได้นำเสนอเลย
อันนี้ไม่นำเสนอเลย
อันนี้มื้ออะไร
อันนี้ก็คืออาหารทานเล่น
มันทานอันนี้
ทานเล่นเหมือนกันครับ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
รวมๆกัน
นี่ชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไร
กับแซนด์วิชดาวกระจายเหมือนกัน
คืออันนี้เวลา
รวมกับแซนด์วิชดาวกระจายครับรวมๆกัน
เวลาเพื่อนมาบ้านไงคะ คือต้องแบบเยอะๆ
เป็นแบบค็อกเทลอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วเป็นค็อกเทล
อ๋อเป็นปาร์ตี้
เก๋ๆใช
เก๋ๆใช่ค่ะ
เล็กๆ
่
soft ๆเบาๆ
มีเพื่อนด้วยเหรอ ปาร์ตี้ สังเกตได้นะคะ
เต้นไปก็จิ้มได้ค่ะเต้นไปก็จิ้ม
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
มี
โอเคโอเค
ลีลาเพลิดเพลินและมื้อก่อนนอน
และนี่ค่ะข้าวต้มสีแพร่งนะคะ สังเกตได้ว่าสีแพร่งมาจากอะไรคะพี่ต้น
ลูกชิ้นสี่ลูกครับ
ใช่แล้วค่ะสีทาง
ลูกชิ้นหมูล้วนของเซเว่น
สีทางค่ะ สีแพร่งแปลว่าทางใช่ไหมคะ
อ่าครับ
อ่า
ค่ะ ลูกชิ้นสีทางค่ะเหนือออก
สยองขวัญไหมแล้วสยอง
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ขวัญ
มาอยู่ในข้าวต้มหมูสับและเห็ด
ก็
ใช
หอม
่
ใช่แล้วค่ะ
ใช่มื้อดึกค่ะก็
เบาๆนะอุ่นๆอย่างนี้ไม่ใช่มากินอะไรแบบหนักๆแบบนี้
เบาๆอุ่นๆท้องสบายท้องก่อนนอนเลยค่ะ
อย่าพลาดพิงค่ะเดี๋ยวเขาจะ
อ๋อครับ
อ่ะ
สะเทือนใจไปมากกว่า
คราวนี้จะเป็นการนำเสนออาหารแบบในรูปแบบของเพลง และอย่าลืมว่าจะต้องมี
ใช่ครับ
keyword สำคัญก็คือหิวเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
อยู่เมื่อไรก็แวะมา เซเว่นอีเลฟเว่น
เราจะเริ่มจากทีมสีส้มก่อนนะครับ จะนำเสนอ